AI จะเหลา รู้ไหมว่า iPhone ที่คุณใช้อยู่จริง ๆ แล้วมีแรมขนาดเท่าไหร่ 20 พฤศจิกายน 66 iPhone เป็นอีกมือถือที่มีทั้งความสะดวกสบายแต่ว่าอาจจะแฝงไปด้วยเรื่องที่ไม่รู้และที่ผ่านมาการเปิดตัว iPhone ทุกรุ่น ไม่เคยพูดถึงขนาดของแรมว่าจริง ๆ แล้ว มีอยู่ที่เท่าไหร่วันนี้สำหรับคนที่อยากรู้นอกจากลงโปรแกรมดูข้อมูลภายในทางสื่อนอกชื่อดังอย่าง 9 to 5 Mac ได้เผยว่า ปริมาณของแรมจริง ๆ มีอยู่เท่าไหร่ เรามาดูกันเลย iPhone 15 Pro and 15 Pro Max มีแรมขนาด 8 GB LPDDR5 iPhone 15 and 15 Plus มีแรมขนาด 6 GB LPDDR5 iPhone 14 Pro and 14 Pro Max มีแรมขนาด 6 GB LPDDR5 iPhone 14 and 14 Plus มีแรมขนาด 6 GB LPDDR4X iPhone 13 Pro and 13 Pro Max มีแรมขนาด 6 GB LPDDR4X iPhone 13 and 13 mini มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone SE 3 Pro Gen มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone 12 Pro and 12 Pro Max มีแรมขนาด 6 GB LPDDR4X iPhone 12 and 12 mini มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone SE 2 ND Gen มีแรมขนาด 3 GB LPDDR4X iPhone 11 Pro and 11 Pro Max มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone 11 มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone XR มีแรมขนาด 3 GB LPDDR4X iPhone XS and XS Max มีแรมขนาด 4 GB LPDDR4X iPhone X มีแรมขนาด 3 GB LPDDR4X iPhone 8 Plus มีแรมขนาด 3 GB LPDDR4X iPhone 8 มีแรมขนาด 2 GB LPDDR4X iPhone 7 Plus มีแรมขนาด 3 GB LPDDR4 iPhone 7 มีแรมขนาด 2 GB LPDDR4 iPhone SE มีแรมขนาด 2 GB LPDDR4 iPhone 6s and 6s Plus มีแรมขนาด 2 GB LPDDR4 iPhone 6 and 6 Plus มีแรมขนาด 1 GB LPDDR3 iPhone 5s มีแรมขนาด 1 GB LPDDR3 iPhone 5C มีแรมขนาด 1 GB LPDDR2 iPhone 5 มีแรมขนาด 1 GB LPDDR2 iPhone 4S มีแรมขนาด 512 MB LPDDR2 iPhone 4 มีแรมขนาด 512 MB LPDDR iPhone 3GS มีแรมขนาด 256 MB LPDDR iPhone 3G มีแรมขนาด 128 MB LPDDR iPhone รุ่นแรกมีแรมขนาด 128 MB LPDDR เหตุผลที่ Apple ไม่เคยเปิดเผยเรื่องของแรมทั้งๆที่ถือว่าเป็นเรื่องที่บอกเกี่ยวกับประสิทธิภาพได้ก็คงเพราะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตที่จะเปิดเผยก็เป็นไปได้นั่นแหละครับ ที่มา sanu.com